ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมขอคนละหนึ่ง sub เพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง OnlyFarms อีกแล้วนะครับ กับ อี พี ที่ ห้า อี พี สุดท้ายนะของ e r e l จะเป็น อี พี จบการศึกษาของตัวละครใหม่ตัวนี้ของผมนะครับ ก็วันนี้เลเวล สองร้อย ละ เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของ มันก็จะมีหลักๆเลยก็มีอยู่ สาม เรื่องนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของ node อ่าแล้วก็ skill ของ e r e l เรื่องที่ สอง จะเกี่ยวกับการออก skill ตีบอสนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการ auto battle จัด preset ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการจัด trio ของ node นะครับ ผมจะจัดเป็น สาม skill นี้นะ อ้างอิงจากการ Burst Damage ในป่าหมอก แล้วก็คู่ node อีกอันหนึงก็คือคู่ node ตรงข้ามที่ skill อันที่ หนึ่ง ไม่ซ้ำกัน เมื่อเราอัพ trio สองอันนี้เต็มเลเวล ยี่สิบห้า ทั้ง สอง อันเราจะได้ trio ของ skill สาม skill นี้เป็นเลเวล ห้าสิบ ต่อไปเป็นเรื่องของ skill class ห้า เรามาเริ่มจาก skill แรกก่อนก็คือ skill Sentinel Light ถ้าเรากด skill นี้ปุ๊บ เราจะได้ buff Final Damage และทุกครั้งที่เราใช้ skill Fury และ Sting จะเรียกตัว Sentinel Light ออกมา แต่ถ้าเรากดที่ skill อีกครั้งจะเรียก Sentinel Light ออกมา แปด ตัวทันที แต่ละตัวถ้าโจมตีครบ สาม ครั้งจะหายไป ต่อไปเป็น skill ที่ สอง Eternal Guardian จะเรียกหัวหน้าองครักษ์ออกมา และจะเพิ่ม buff Final Damage และทุกครั้งที่เราใช้ skill Fury และ skill Sting อ่าหัวหน้าองครักษ์จะโจมตีตามเราด้วยจำนวนฮิตสองเท่า skill ที่ สาม Destruction Lone skill นี้จะเป็น skill สำหรับการ Burst Damage ให้เรากดปุ่ม skill ค้างไว้ จะโจมตีเป็นฮิตรัวๆ และจะเป็นอมตะตลอดระยะเวลาที่เราไล่ และทุกๆการอัพทุก ห้า เลเวล cooldown ของ skill จะลดลง ต่อมา skill สุดท้าย skill ที่ สี่ Eternal Light เป็น skill ติดตัวเป็น Passive Skill ทุกครั้งที่เราไล่ skill นี้ Eternal Light จะทำงาน โดยส่องแสงทำ damage เป็นวงกว้าง และเรียกองครักษ์พิเศษออกมา หนึ่ง ตัว มี skill สอง skill และ cooldown ของ Eternal Light คือ สิบ วินาที ต่อไปเรื่องที่ สอง ก็จะเป็นเรื่องของการออก skill กับบอสนะครับ เดี๋ยวผมจะ burst damage ให้ดู อาชีพนี้ไม่ค่อยซับซ้อนนะครับ แล้วก็เปิด Guardian กับ Sentinel หลังจากนั้นก็โจมตีก่อน หนึ่ง wave เพื่อเรียกองครักษ์ออกมา ปิดด้วยการใช้ skill Destruction of Lone นี่ครับ แค่นี้ครับไม่ยาก แล้วเราก็วน skill อยู่แค่ปุ่มเดียวนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการจัด skill สำหรับ bossing นะครับ ต่อไปส่วนสุดท้ายคือส่วนที่ สาม คือการจัด preset Auto Battle เราจะใช้ preset แบบนี้ตามรูปเลย ใช้ได้ทั้งบอสได้ทั้ง Auto Battle เลย สบายจัดส่วน Auto Battle ให้เรียงสกิลตามนี้เลย สกิลที่ไม่ต้องมีสัตว์ buff ก็จะมี สอง สกิลคือ Destruction of Lone กับสกิล Eternal Light แล้วก็อย่าลืม craft เชือกด้วย โอเค ก็ก็จบกันสักทีนะครับกับ e r a i l นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับวิดีโอแล้วก็กด sub ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ